ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราตอนนี้ยังคงระอุและก็ดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ที่มีเรื่องราวอัปเดตออกมาล่าสุดซึ่งกองทัพไทยเราครับสามารถถล่มยกฝูงฟาดกลางฟ้าปิดเกมโดรนเขมรกระแทกดินพร้อมกับจัดหนักที่จะยึดน่านฟ้าตลอดทั้งแนวรบเลยแล้วยังรวมไปถึงพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานครับที่บังเกอร์ตอนนี้เสร็จแล้ว 99.9% และเรียกว่าเด็ดขาดดุดันก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงงานเขมรหนีตายอีกแล้วครับแต่ว่าคราวนี้มากกว่า 100 คนโอ้โหจะทะลักอะไรขนาดนั้นโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของกองทัพภาคที่ 2 กันก่อนที่มีรายงานอย่างเป็นทางการออกมาจากกองทัพบกนะครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่และสำคัญกว่านั้นเนี่ยมีการตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจำนวน 4 ครั้งรวมทั้งหมด 12 ลำครับซึ่งเราก็สามารถตัดการควบคุมสัญญาณได้ถึง 6 ลำถือว่าไม่น้อยเลยครับครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นกองทัพของเราเนี่ยก็ยังวางกำลังตามในที่มั่นของตัวเองและก็มีการเฝ้าตรวจการตามเหตุการณ์ต่างๆเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรด้วยและเตรียมพร้อมในการตอบโต้ทุกสถานการณ์เลยนี่ก็เป็นการอัปเดตของกองทัพภาคที่2นะครับอย่างเป็นทางการนะตอนนี้เหมือนเราเองก็เริ่มจะจับไตของเขมรได้แล้วเริ่มที่จะยึดน่านฟ้าได้แล้วครับเพราะเขมรถือว่ามาน้อยนะมาจำนวน4ครั้งกับ12ลำแต่ว่าเราสามารถตัดสัญญาณตัดการควบคุมเนี่ยได้ทั้งหมด6ลำซึ่งก็น่าจะเป็นเครื่องตัดสัญญาณที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับที่เรานำไปไว้ใช้กับกองทัพภาคที่2ก็เป็นเครื่องตัดสัญญาณโดรนที่มีรัศมี2กิโลและก็10กิโลเมตร2 option เนี่ยเรียกว่ากินเขมรขาดเลยรอบนี้ก็น่าจะเป็นการขู่ไว้ก่อนนะครับจะมาบินก่อกวนไม่ได้เพราะว่าเราจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินและก็แน่นอนว่าในพื้นที่4จังหวัดติดแนวชายแดนกับเขมรนั้นถ้าเกิดมีโดรนบินขึ้นมาก็แน่นอนว่าเป็นของเขมร 100% เพราะล่าสุดมีการออกประกาศมาแล้วนะครับขยายเวลาห้ามบินโดรนในพื้นที่5จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและก็พื้นที่ความมั่นคงจนถึงวันที่30กันยายนซึ่งพื้นที่ห้ามบินแบบเด็ดขาดครับก็จะมีสระแก้วบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์และก็อุบลราชธานีและนอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับรวมไปถึงจังหวัดระยองและก็จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดราชบุรีรวมถึงพื้นที่รัศมี9กิโลเมตรรอบสนามบินด้วยอันนี้ก็เป็นการอัปเดตจากฝ่ายความมั่นคงของไทยเราครับที่ได้มีขยายเวลาห้ามบินโดรนจนถึงวันที่30กันยายนเลยสำคัญที่สุดเนี่ยก็เป็นพื้นที่5จังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ถามว่าโดรนที่บินขึ้นมานั้นของใครของเขมรแน่นอนนะครับเราห้ามบินตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่หยุดยิงนะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเห็นอย่างต่อเนื่องสำหรับโดรนของเขมรซึ่งรอบนี้เรามีวิธีการหยุดแบบเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่ามันเริ่มสำเร็จมากขึ้นเนี่ยก็อวสานโดรนของเขมรไปได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับที่ยืนยันชัด 100% ว่าเราสามารถตัดสัญญาณได้ถึง 6 ลำด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมาก เอาล่ะมาต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานโอ้โหตอนนี้สระแก้วคึกคักเป็นอย่างมากครับเพราะว่าพี่น้องชาวไทยเรานั้นหลั่งไหลให้กำลังใจทหารเต็มเปี่ยมบวกกับล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอรัญญประเทศครับก็ได้เร่งเข้าดำเนินการติดตั้งเสาไฟฟ้าและก็หม้อแปลงไฟฟ้าในพื้นที่เพื่อให้การใช้ไฟฟ้านั้นมีความพร้อมและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและบังเกอร์ของไทยเราครับสร้างเสร็จไปแล้วกว่า 99% แข็งแรงทนทานสามารถรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีบังเกอร์นี้ไม่เพียงแค่หลบกระสุนได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังติดตั้งไฟฟ้าพัดลมรวมถึงระบบป้องกันน้ำท่วมอีกโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากและนอกจากนี้ก็ยังมีการปักธงชาติไทยไว้บนบังเกอร์เพื่อย้ำว่านี่คือแผ่นดินของไทยเราพร้อมกับเป็นแนวบังเกอร์ที่ตั้งรับได้ตอบโต้ได้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของเราครับสามารถปฏิบัติการได้เต็มรูปแบบซักทีกับบังเกอร์บ้านหนองจานตอนนี้ที่ผมรู้แล้วก็อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยเราก็สามารถยึดและก็สถาปนาพื้นที่คืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังเหลืออีกบางจุดแต่ว่าเป็นส่วนเยอะนะส่วนน้อยที่เรายึดได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ชุมชนบ้าน 6-7 หลังรวมถึงบ้านกำนันลีนั้นเราก็ยึดได้แล้วแล้วก็ตั้งบังเกอร์ตรงข้ามหน้าบ้านกำนันลีด้วยซึ่งกำนันลีหลายคนอาจจะสงสัยนะตกลงแล้วเป็นใครกันแน่กำนันลีครับเป็นทหารเก่าแล้วเหมือนจะถูกสถาปนาถูกแต่งตั้งมาเพื่อคุมพื้นที่บ้านหนองจานด้วยจากฮุนเซนโดยตรงก็มีรูปถ่ายจากฮุนเซนหลายตัวหลายรูปและที่เราเหมือนหักหน้าฮุนเซนหักหน้ากำนันลีไปกว่านั้นครับคือล่าสุดเราก็มีการตรวจค้นบ้านของภรรยากำนันลีครับและก็มีการพบอาวุธปืนซึ่งก็เป็นการค้นหลายจุดเลยดำเนินการตามกฎหมายไปต่อเนื่องกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ผมต้องบอกเลยว่ามาอีกแล้วทะลักเข้ามาอีกแล้วครับรายงานกันทุกวันมากันทุกวันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเพราะว่าล่าสุดจับเขมรหนีตายอีกแล้วครับโอ้โหรอบนี้ไม่ได้มา10คนไม่ได้มา20คนไม่ได้มา30คนแล้วก็ไม่ได้มา50คนแต่ว่ามาพร้อมกันเนี่ย100คนโอ้โหล่าสุดครับทหารพรานจันทบุรีนั้นก็จับกุมชาวเขมรกว่า100คนแบกเป้อยู่ในป่าฝั่งไทยจากการสอบถามครับพบว่ามีการยอมจ่ายเงินถึง 6,000 บาทซึ่งเป็นค่ากลางเพื่อที่จะข้ามมาทำงานโดยก็เป็นหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีครับได้จัดกำลังพลออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองและก็ขนส่งสินค้าผิดกฎหมายพอมีการลาดตระเวนถึงช่วงคลองส่งน้ำชลประทานหมู่ที่ 8 บ้านแหลมใหม่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนั้นก็ได้พบกับชาวเขมรกลุ่มหนึ่งครับแบกสัมภาระอยู่ในป่าแล้วก็ได้เข้าตรวจสอบพบว่าเป็นชาวกัมพูชาจำนวนทั้งหมดเนี่ย43 คนครับแบ่งเป็นชาย 23 คนแบ่งเป็นหญิง 17 คนแล้วก็แบ่งเป็นเด็ก 3 คนซึ่งพอสอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็จะเดินทางไปทำงานทั้งจังหวัดจันทบุรีชลบุรีกรุงเทพลพบุรีโดยมีการจ่ายค่าเดินทางในราคาแตกต่างกันตามระยะทางนะครับมากสุดเนี่ย 6,000 บาทราคากลางทางฝั่งไทยเราก็จับแล้วก็ส่งกลับเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็อยู่ในโซนจังหวัดจันทบุรีซึ่งทหารพรานเนี่ยมีการลาดตระเวนในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและก็ได้จับกลุ่มแรงงานกัมพูชาอีกแล้วลักลอบเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติจำนวนทั้งหมด53คนซึ่งก็ได้มีการควบคุมตัวและก็ส่งกลับไปแล้วสำหรับชาวเขมรเป็นร้อยที่ทะลักเข้ามาเขตแดนไทยเราโอ้โหเยอะมากนะครับเมื่อวานนี้ก็มี34และตอนนี้ที่มันพีคแล้วก็ตบหน้าเขมรไปเลยครับก็คือล่าสุดกระทรวงมหาดไทยของไทยเรานั้นเริ่มตั้งแต่วันที่1ตุลาคมครับจะรับแรงงานเมียนมากว่า 40,000 คนจากศูนย์พักพิงชั่วคราวเข้าไปทำงานในภาคตะวันออกเพื่อที่จะทดแทนแรงงานของเขมรครับที่ลดลงนะและก็แก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรและอุตสาหกรรมอันนี้คือสิ่งที่เราตอบโต้เขมรไปนะครับงานนี้เขมรยังไงก็ไม่รอดนะแล้วถ้าเกิดแรงงานเมียนมาแรงงานจากเนปาลฟิลิปปินส์แบบนี้เขาทำงานดีเขาอยู่ได้มันจะกลายเป็นว่าเขมรตกงานไปแล้วฮุนเซนอาจจะแย่มากกว่าเดิมก็ได้ต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาดูมุมมองในต่างประเทศกันบ้างที่ล่าสุดชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้นั้นก็พร้อมที่จะนัดชุมนุมใหญ่กันเลยครับในวันที่14กันยายนหรือว่าวันพรุ่งนี้โดยจะมีการเดินขบวนเรียกร้องเกี่ยวกับไทยเราครับในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งก็มีข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ย5ข้อด้วยกันข้อแรกก็คือเรียกร้องให้ไทยเรานั้นปล่อยตัวทหารไป18นายข้อที่2ก็คือรัฐบาลกัมพูชาจะต้องยื่นฟ้องไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศข้อที่3ก็คือรัฐบาลกัมพูชาจะต้องลงนามในข้อตกลงปารีสเพื่อแก้ไขปัญหาพรมแดนข้อที่4ครับประณามไทยไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงและขัดต่อกฎหมายการเพิกถอนสัญชาติเขมรตั้งแต่เกิดเป็นกฎหมายที่ฮุนเซนนั้นออกมาเป็นกฎหมายใหม่ที่ชาวกัมพูชาจะมาประท้วงกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองและก็กลุ่มแรงงานชาวเขมรในเกาหลีใต้แต่การไปเดินประท้วงในเกาหลีใต้นั้นมันก็เป็นสิ่งที่เกินหน้าเกินตาไปหน่อยนะครับคนเกาหลีเขาจะเกลียดเอาสำหรับชาวกัมพูชาครับไปที่ไหนก็สร้างแบบชุลมุนปั่นป่วนกันที่นั่นต้องคอยดูกันว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนมาเดินขบวนกี่คนกันแน่สำหรับแรงงานของกัมพูชานะครับในประเทศเกาหลีใต้ทำดีๆนะครับทำไม่ดีเนี่ยเขาไล่ออกทันทีนะเพราะตอนนี้เขมรเนี่ยก็ไม่ได้มีเครดิตในเวทีต่างประเทศเลยมาปิดท้ายกันอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหน่อยเพราะล่าสุดฟิลิปปินส์นั้นมีการชะลอจัดซื้อ F16 จากสหรัฐอเมริกาก็มีการอ้างออกมาครับว่าเป็นปัญหาจากงบประมาณที่สั่นคลอนไม่เพียงพอนะแต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่ามีการเปิดบิลใหม่ซื้อกริปเพนกับประเทศสวีเดนขายดีไปเทน้ำเทท่าอีกแล้วครับหลังจากที่ไทยเราให้เขมรรีวิวแล้วเหมือนเป็นการจุดประกายภูมิภาคอาเซียนด้วยว่าเฮ้ยไทยเราทำได้นะเห็นผลงานถล่มเขมรแล้วมันก็สามารถออกรบได้สำหรับกริปเพนของสวีเดนสวีเดนก็น่าจะชื่นมื่นมากกว่าเดิมเราเนี่ยเป็นคนใช้เขมรเป็นคนรีวิวแต่เขมรไม่ได้อะไรเลยเราเนี่ยได้มา 100,000 ล้านจากสวีเดนและก็น่าจะมากกว่านั้นด้วยเรียกว่า D2 ต่อ D2 เด้งกับเครื่องบินรบกริปเพนสงสัยจะมีส่วนลดให้ไทยเราเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยก็ต้องรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็ เป็นการสรุปอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดกับสถานการณ์ชายแดนไทยของเราทางพื้นที่กองทัพภาคที่2และก็พื้นที่กองทัพภาคที่1ตอนนี้ถามว่าภาคไหนดุเดือดยังระอุกันอยู่ผมคิดว่าเป็นภาคที่2นะเพราะภาค2ตอนนี้เขมรยังมีการสับเปลี่ยนกำลังมีการเติมกำลังมีการสร้างความมั่นคงในฐานที่มั่นอยู่นะครับพร้อมกับมีการบินโดรนเนี่ยเข้ามาประชิดเราอย่างต่อเนื่องแต่ก็ดีอย่างหนึ่งที่เราเหมือนดักจับสัญญาณได้แล้วซึ่งต่อจากนี้โดรนของเขมรก็น่าจะเกลื่อนป่าได้เลยเพราะว่าเราตัดสัญญาณเราตัดการควบคุมเดี๋ยวยังไงมารออัปเดตความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องกันได้และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ណាផ្លូវនេះអត់ឲ្យទៅទេ
ให้ไปทางใดได้นี่ครับ ให้ไปทางไหนได้ ไปนี่ได้ไหมนี่
No, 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 no.
โอ้เบิกไม่ได้บ่ปืน
Can speak English? No, you can speak English?
No.
ไหนบอกมันได้คำเดียวเลย
I can speak three language, one English, two Thailand
បងហូបបាយនៅមិញឥឡូវនេះ
กินเหล้าดีได้หมอ
กินข้าวหรือยัง กินข้าวហូបបាយ
เมาเลยเมามุนตาเลย
ខ្ញុំទទួលបទបញ្ជាពីថ្នាក់លើមកប្រាប់ថាបិទផ្លូវនេះមិនឲ្យដើរទេណារងចាំការដោះស្រាយរបស់ថ្នាក់លើសិន
โอ้โหดอกออแจออแจแจกันแน่
ផ្លូវនេះណាឲ្យដើរផ្លូវខាងនេះឲ្យដើរបាន
บาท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 
ណាខាងនេះ no ទៅខាងនេះ
บาทบาท
ចាប់มือนะจับมือนะផ្លូវខាងនេះត្រូវបិទជាបណ្ដោះអាសន្នសិនរងចាំការដោះស្រាយរបស់ថ្នាក់លើសិនណាឲ្យទៅខាងនោះ
ก็จะได้พบปะกันง่ายบาทนี่ อันนี้อ้อมไกลบ่นี่
មើលរាប់ឲ្យច្បាស់មើល
บาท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 
រាប់ឲ្យច្បាស់មិញប្រាប់ខ្ញុំ
แยกย้ายบ่แยกย้ายไป
นับเอานับเอานับเอาไม่รู้นับเอา
นับก่อนนับก่อน
นับเอานับเอา
បាទចាត់ពីសួត
เมียปัญหาเมียปัญหา
ไม่มีปัญหา